สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ EP ที่ 51 นะครับผมจะมาอธิบายเรื่องของระบบแรงดันไฟฟ้านะครับผมนะที่ว่าใช้งานกับโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งประมาณ 3-4 วันนะเนื่องจากว่าเปลี่ยนกะทำงานแล้วก็พอดีจัดระเบียบในห้องไฟฟ้าผมนิดหน่อยนะก็ถือว่า ดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะแล้วก็เตรียมการสำหรับการทำระบบ 72 โวลต์นะซึ่ง ผมจะดึงแบตเตอรี่ของระบบ 24 เนี่ยชุดนี้ เอามาทำกับ UPS ที่มีอยู่นะโดยใช้ charger ดำนะชาร์จ รับไฟจากแผงนะก็ ไฟที่ได้เนี่ยก็จะเอามาร่วมกับระบบ high volt นะก็มาเป็น backup ของ high volt นะลดภาระของ 48 โวลต์เดิมแล้วก็ 24 โวลต์เดิมนะก็คือตอนนี้ยังใช้ 48 โวลต์ของตัวนี้แล้วก็ UPS เนี่ยผสมไฟเข้า high volt แล้วก็ 24 โวลต์ตัวนู้นที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะเอามาผสมกันนะก็จะปลดออก 1 ชุดของ 48 มาเอา 72 เนี่ยเข้าไปช่วยแทนนะ ก็คือปกติเนี่ยระบบ 24 โวลต์เนี่ยก็จะเป็นโหลดเบาๆเช่นแสงสว่างพัดลมทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็ดัน grid tie นะดัน grid tie ภาคกลางคืน 2 ตัวนี้ช่วยระบบ 48 แต่พอดีว่าเรามี UPS อยู่ตัวหนึ่งเป็น 2.2 กิโลวัตต์นะ 3,000 VA ก็ จะเอาแบตของระบบ 24 บางส่วนนะไปใช้นะแล้วก็ พอดีมี charger ตัวนี้อยู่ที่ผมรีวิวไปแล้วนะ รีวิวไป ครั้งหนึ่งนะ ของพี่ไมตรีก็ จัดการซื้อเรียบร้อยรีวิวเสร็จปุ๊บขอซื้อเลยนะ พี่ไมตรีส่งมาให้รีวิวผมก็ซื้อเลยนะก็ขอขอบคุณพี่ไมตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่จัดโปรโมชั่นฮะให้อย่างดีงามนะชอบนะ รีวิวเสร็จซื้อเลยนะ <laughs> อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของระบบแรงดันไฟฟ้าของโซลาร์เซลล์ คำว่าระบบของแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการต่อนะแบตเตอรี่ในลักษณะที่ให้แรงดันในลักษณะต่างๆขนาดแรงดันต่างๆซึ่งก็จะมีตั้งแต่ 12 โวลต์นะ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ 60 โวลต์ 72 โวลต์ 96 โวลต์ รวมถึงหลักร้อยโวลต์ก็มีนะ ระบบของแรงดันไฟที่ มีขนาดต่างๆกันนะความสำคัญอยู่ตรงไหนแล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการเลือกยังไงนะครับผมระบบแรงดันก็จะมีอยู่2ลักษณะนะเราจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะก็คือระบบแรงดันต่ำนะแล้วก็ระบบแรงดันสูงนะที่เราได้ยินคำว่า high volt high volt เนี่ยแล้วก็แรงดันต่ำก็คือ low volt นะ เจ้า low volt หรือ high volt เนี่ยมีบทบาทหรือว่ามี คุณลักษณะที่แตกต่างกันยังไงนะเรามาเปรียบเทียบกันเลยว่า สมมุติระบบแรงดันต่ำ 12 โวลต์เนี่ยคือ 1 ข้อดีของเขาก็คือใช้แบตเตอรี่ทั่วไปอย่างเช่นแบตน้ำแบตเจลเนี่ย1ลูกที่เป็นแบต 12 โวลต์เนี่ย ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่อร่วมเนี่ยน้อยนะถ้าเราจะใช้ กำลังไฟที่เยอะขึ้นเราก็เพิ่มจำนวนของแบตเตอรี่เนี่ยเข้าไปก็ขนานกันเข้าไปนะก็เป็นระบบ 12 โวลต์นะ ส่วนมากก็คือจะเป็น ระบบที่หลายๆคนนะรวมถึงมือใหม่นะใช้ในการศึกษาเริ่มต้นนะพื้นฐานในการทำโซลาร์เซลล์ก็คือระบบแรงดันต่ำนะหนึ่งก็คือจัดการระบบง่ายนะระบบแรงดันต่ำจัดการระบบง่ายนะไม่มีความซับซ้อนมากเกินไปนะ มันซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มากเกินไปนะ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมาะกับระบบแรงดัน เหมาะกับระบบที่เป็น DC ล้วนก็คือโหลดที่เป็น DC ล้วนก็คือพวกหลอดไฟอย่างเงี้ยหลอดไฟ DC พัดลม DC นะแล้วก็อุปกรณ์ DC ที่มีจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ก็มีหลายอย่างนะ ที่ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้โดยตรงนะไม่ต้องไปแปลงผ่านอินเวอร์เตอร์ให้สูญเสียกำลังงานไม่ต้องไปซื้ออินเวอร์เตอร์ให้เปลืองตังค์เพิ่มเติมนะทำระบบ 12 โวลต์มาเพื่อใช้งานนะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงได้เลยนะ หนึ่งนะข้อดีก็คือเรื่องของการสูญเสียเนี่ยมันน้อยเพราะว่าเราใช้งานเนี่ย จากแบตเตอรี่ได้โดยตรงนะไม่จำเป็นต้องไปแปลงนะ ไม่จำเป็นต้องไปใส่อินเวอร์เตอร์ให้มันสูญเสียกำลังงานออกไปนะ ราคาถูกนะ อุปกรณ์ที่มีจำนวนไม่มากก็คือ1แบต1ลูก charger 1ตัวแผง1แผงนะถ้าอยากได้กำลังงานเพิ่มขึ้นเราก็เพิ่มแผงเพิ่มแบตเพิ่มกำลังของ charger เข้าไปนะจะกี่แอมป์ก็ช่างก็คัดเราก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็ ข้อเสียของระบบแรงดันต่ำมีนะเรื่องจากว่าแรงดันต่ำจะเป็นตัวกำหนดว่า กำลังงานที่ได้ในขาออกเนี่ยมันจะไม่สูง อย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการใช้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหนักๆอย่างเช่นพวกปั๊มน้ำพวกตู้เย็นนะ ที่ไม่นับว่าเป็นตู้เย็น DC นะตู้เย็น DC เขาก็มีขาย ขอพูดถึงหน่อยก็คือตู้เย็นเนี่ยเขาก็ไปแปลงเป็นคอม DC เพื่อใช้กับแบตเตอรี่ที่เป็นระบบ 12 โวลต์ได้นะก็จะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ทำก็คือท่านพี่พิชาถิ่นมาบแคร์นะขออนุญาตพูดถึงนะเนื่องจากว่าเป็นระบบที่ ทำง่ายนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะนะ ก็สามารถใช้งาน อุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะตู้เย็นบ้านนี่แหละนะถ้าเป็นตู้เย็นบ้านเนี่ยมันจะต้องเป็นระบบ 24 โวลต์ขึ้นไปนะ ระบบแรงดันต่ำข้อเสียของเขาก็คือไม่สามารถรองรับกำลังงานสูงๆนะซึ่งถ้าต้องการกำลังงานสูงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราดูสูตรนี้ P เท่ากับ V คูณ I ถูกไหมครับถ้าต้องการกำลังงานคือ P เยอะๆนะในขณะที่แรงดันอยู่น้อยๆนะตัวที่จะเป็น ตัวแปรหลักๆที่จะต้องมีค่ามหาศาลก็คือเจ้าตัวนี้คือตัว I นะหรือว่ากระแสที่จะต้องใช้ในการ ผลิตนะสองตัวนี้มันจะคูณกันถูกไหมครับโวลต์คูณกับกระแสแรงดันคูณกับกระแสมันจะได้กำลังงานออกมานะตามสูตรเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโวลต์มันต่ำกระแสมันจะสูงนะพอมันสูงปุ๊บอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องต่ออย่างเช่นพวกสายไฟเอ่ยอุปกรณ์ charger เอ่ยมันต้องใช้แอมป์แบบเยอะๆนะ50แอมป์100แอมป์มีอย่างพวก charger ตัวนู้นตัวเขียวที่ผมซื้อไว้ ตัวนี้60แอมป์60แอมป์ นี่ที่ผมซื้อไว้นะตัวนี้น่าจะ45นะประมาณนี้นะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะครับผมนะ ก็โดยประมาณนี้นะถ้าโหลดเยอะๆนะกำลังวัตต์เยอะๆเนี่ยตามสูตรนี้เลย มันจะมีผลเรื่องของกระแสที่มันจะต้องไหลมากนะถ้าต้องการ1,000 วัตต์เนี่ยกระแสมันทะลุไปถึง100แอมป์เลยนะในขณะที่โวลต์เนี่ยมันต่ำเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของ ระบบแรงดันต่ำก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของกำลังงานที่จะได้นะ คือจะเน้นเฉพาะโหลดที่ไม่ได้กินไฟเยอะอย่างพวกพัดลม บ้านยังพอได้นะพัดลม DC หลอดไฟแล้วก็ทีวีอะไรพวกนี้นะก็จะใช้เป็น12โวลต์แต่บางกรณีถ้าเป็นหลอดไฟเนี่ย อาจจะใช้12โวลต์ไม่ได้เดี๋ยวเรามาพูดกันนะซึ่งมันจะ เกี่ยวข้องกับระบบแรงดันสูงหรือว่าไฮโวลต์เขาออกแบบมาเพื่อรองรับ ภาระทางไฟฟ้าหรือกำลังงานทางไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะ สวัสดีพี่ธัญชาติด้วยนะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมสวัสดีหลายๆท่านที่ทักทายกันเข้ามาแล้วก็โบกมือทักทาย เข้ามาแล้วนะโอเคนะต่อเลยระบบแรงดันสูงหรือว่าไฮโวลต์เนี่ย เราจะใช้สูตรเดิมนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า กำลังงานมันสูงขึ้นโวลต์มันสูง ตัวนี้สูงตัวนี้สูงแล้วตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสูงถูกไหมครับต้องการ1,000 วัตต์แรงดัน100โวลต์กระแสไหลแค่10แอมป์นะ10คูณ100ก็ได้1,000นะเพราะฉะนั้นแล้วระบบแรงดันสูงจึงมีข้อได้เปรียบตรงที่กำลังงานสูงๆเนี่ย สามารถ ใช้อุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นต้องทนกระแสสูงแต่ต้องทนแรงดันสูงนะอุปกรณ์ที่ทนกระแสสูงจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่อย่างเช่นสายไฟที่ทนกระแสสูงก็ต้องมีพื้นที่หน้าตัดกว้างๆนะใหญ่ๆสายเส้นโตๆนะแต่ถ้าระบบแรงดันสูงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่สายไฟก็ใช้สายไฟเส้นเล็กได้นะเพราะฉะนั้นแล้ว ระบบแรงดันสูงหรือว่าไฮโวลต์เนี่ยจึงมามีบทบาท จึงมาลบข้อด้อยของระบบแรงดันต่ำนะ เพราะว่าระบบแรงดันต่ำเขาไม่สามารถที่จะรับภาระทางไฟฟ้าสูงๆนะหรือกำลังวัตต์ออกเยอะๆได้นะเพราะว่าตัวแปรเรื่องของกระแสเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยขยับแรงดันขึ้นมาพอขยับแรงดันขึ้นมาปุ๊บภาระทางกระแสที่จะไหลเนี่ยมันก็จะน้อยนะกำลังวัตต์หรือขาออกที่ได้เนี่ยก็จะได้มากนะยิ่งวัตต์สูงๆโวลต์สูงๆกระแสไหลน้อยนะก็จะเป็นตัว บอกนะสูตรตัวนี้จะเป็นตัวบอกได้เลยว่า P เท่ากับ V คูณ I นะใช้อธิบายได้เลยนะแต่ High Volt หรือว่าแรงดันสูงเขาก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะทุกระบบ เมื่อมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะ ระบบแรงดันสูง 1 ทรัพยากรระบบต้องเยอะขึ้นแบตเตอรี่คุณต้องใช้จำนวนที่ มากขึ้นนะครับผมจากเดิมที่เคยใช้12โวลต์ลูกเดียวถ้าใช้24หรือ48 24โวลต์ใช้2ลูก48ใช้4ลูก60โวลต์ใช้5ลูก72โวลต์ทางนู้นใช้6ลูก ทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะหมายความว่าคุณต้องลงทุนสูงในการทำระบบที่มีสเกลนะที่สูงขึ้นมาเป็นไฮโวลต์นะเพราะฉะนั้นแล้วไฮโวลต์เมื่อมีข้อได้เปรียบเรื่องกำลังงานก็ต้องมีทรัพยากรในระบบที่มากขึ้นนะแบตก็ต้องมีจำนวนมากขึ้นนะ เพื่อที่จะต่อออกมาให้เป็นระบบแรงดันสูง และข้อ 2 สิ่งที่สำคัญนะข้อเสียของไฮโวลต์ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความอันตรายของระบบนะเนื่องจากแรงดันสูงนะโวลต์สูงเนี่ย มันจะมีความอันตรายมากกว่าโวลต์ต่ำแบตเตอรี่ลูกเดียวนะ แรงดันสูงโอกาสผิดพลาด ถ้าเกิดขึ้น จะทำให้อุปกรณ์มีความเสียหายมากกว่า ความเสียหายที่เกิดกับตัวอุปกรณ์หรือกับบุคคลที่ทำงานกับแบตเตอรี่อย่างเช่นแค่คุณช็อตขั้วหรืออุปกรณ์มีปัญหา จะส่งผลถึงความเสียหายที่มากกว่ารวมถึงอันตรายที่สูงสุดเลยก็คืออันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินนะเพราะฉะนั้นแล้วการทำระบบแรงดันสูงจึงต้องมีการออกแบบและวางผังระบบที่ดีพอและสอดคล้องกับการใช้งาน และอุปกรณ์ป้องกันต้องดีนะ อันนี้คือข้อเสียของไฮโวลต์เรื่องของความอันตรายและทรัพยากรระบบนะ แต่ข้อดีที่ได้เปรียบกับแรงดันต่ำคือกำลังงานที่ได้ขาออกเนี่ย ได้ดีกว่านะเนื่องจากแรงดันสูงแล้วจำเป็นไม่จำเป็นต้องมีกระแสไหลสูงตามไปนะ อันนี้คืออธิบายเรื่องของระบบแรงดันต่ำและแรงดันสูงแบบคร่าวๆนะครับผมนะข้อได้เปรียบเสียเปรียบจะอยู่กันตรงนี้นะ ส่วนหลักเกณฑ์ในการเลือกระบบแรงดันไฟนะหัวข้อต่อไปนะ 1 โหลดและการต่อโหลดก็เหมือนเดิมครับ ก็จะอิง จากสูตรนี้เหมือนเดิมโหลดหรือภาระทางไฟฟ้าที่ต้องการกำลังงานเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกระบบแรงดันไฟ จึงต้องสอดคล้องกับกระแสที่เราจะใช้กระแสที่เราจะใช้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับขนาดของแบตเตอรี่ที่เราจะต้องเลือกมาลงในระบบนะถ้าเราใช้กระแสเยอะๆจ่ายออกไปในแต่ละช่วงเวลา ที่เรากำหนดจะใช้งานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ขนาดของแบตเตอรี่มันจะมีความสำคัญในการเลือกและงบประมาณของท่านที่ท่านต้องจ่ายนะ เรามาดูนะหลักเกณฑ์ในการทำระบบนะถ้าระบบ 12 โวลต์ควรจะใช้งานอยู่ราวๆประมาณ 500 วัตต์นะประมาณนี้ถือว่าเหมาะสมเพราะว่ากระแสจะไม่สูงเกินนะถ้าสัก 600 700 ก็ยังพอคุยได้แต่ถ้าขึ้นถึง 1,000 วัตต์เมื่อไหร่ควรจะขยับเป็นระบบ 24 โวลต์ นะครับประมาณนี้นะ ถ้าสักประมาณ 3,000 ถึง 5,000 6,000 วัตต์เนี่ยก็ใช้ 48 โวลต์ยังโอเค ถ้าใช้ 3,000 วัตต์แล้วไปใช้ 24 โวลต์เนี่ยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยตรงที่ว่าไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้เจ้านี่เลยสมการตัวนี้แหละเป็นตัวบอกนะ ยิ่งกำลังเยอะๆแต่ว่าคุณยังเล่นโวลต์ต่ำอยู่ตัวเลขนี้ยังน้อยอยู่ ไอ้ตัวนี้มันจะเยอะเจ้าเนี่ยจะเป็นตัวเข็น ถูกไหมครับมันจะเป็นตัวเข็นให้เกิดกำลังงานนะเพราะฉะนั้นแล้วในการทำระบบเนี่ยเลือกทำระบบเนี่ยผมจะเขียนไว้เป็น ข้อมูลประมาณนี้นะเดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องนิ่งๆนะเพราะว่าผมถือนะให้ท่าน พอสวิดีโอนี้ นะถ้ามาดูย้อนหลังพอสวิดีโอนี้จดตามไว้นะ อันนี้คือหลักเกณฑ์ในการเลือกระบบนะ ที่ผมทำไว้นะ โอเคนะถ้ามาดูย้อนหลังก็พอสวิดีโอแล้วเราก็ เอาไปบอกเอาไปสอนเอาไป ใช้งานต่อได้นะถ้าเราเลือกระบบนะถ้าสัก 3,000 วัตต์ถึง 6,000 วัตต์เนี่ยควรเลือก 48 มากกว่าได้ไหมได้ครับ 96 ก็ได้นะ 3,000 วัตต์แต่ว่าคุณใช้โวลต์ถึง 96 ก็ได้นะไม่มีปัญหาถ้ามี กำลังทรัพย์ในการซื้อแบตที่มากพอนะยิ่งโวลต์สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะอะไร นี่เลยเหมือนเดิมกระแสมันน้อยถูกไหมครับแบตเตอรี่ในระบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องลูกใหญ่เพราะว่าใช้กระแสน้อยนะแต่เน้นจำนวนเอานะแค่นั้นเองนะ ถ้า run load ถึง 10 กิโลวัตต์นะควรใช้ 96 ขึ้นไปนะขึ้นไปด้วยนะ 96 ก็ได้นะโดยประมาณนี้นะ 15 ถึง 20 กิโลวัตต์นะเขาจะใช้ถึง 120 โวลต์ แบตเตอรี่ทั้งหมด 10 ลูกอนุกรมนะส่วนมากระบบโวลต์สูงเนี่ยพวก 72 โวลต์ 96 โวลต์ 120 โวลต์ 210 โวลต์ส่วนมากจะไปอยู่ใน UPS เนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย เพราะว่าผม จะทำระบบ 72 โวลต์พอดีมี UPS อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ที่ต่ออนุกรมอยู่ทั้งหมด 6 ลูก 12 6 ก็เป็น 72 ระบบ 72 โวลต์แต่ว่า กำลังขาออกอยู่ที่ 2,200 วัตต์นะหรือ 3,000 VA ตัวนี้ตามสเปคเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งโวลต์สูงเนี่ยเขายิ่งได้เปรียบเรื่องของกระแสนะที่น้อยลงนะส่วนมากในบรรดาโวลต์สูงเนี่ยอย่างพวก 96 โวลต์ 120 โวลต์ 240 โวลต์หรือมากกว่านี้ก็มีนะส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่ในอุปกรณ์ประเภท UPS ซะส่วนใหญ่นะอินเวอร์เตอร์ที่เราประกอบเนี่ยอย่างมาก 96 โวลต์เนี่ยก็น่า จะมีอยู่นะแต่ถ้าขึ้นไปเป็น100 กว่าโวลต์เนี่ยจะหายากแล้ว อาจจะต้องไป หรือ UPS นะ หรือว่าหา UPS มาทำแบบผมเนี่ย ตัวนี้นะ72 โวลต์นะ2,200 วัตต์นะสวัสดีพี่ทรัพย์ไพศาลด้วยนะครับผมนะสวัสดีมาแล้วนะโอเคนะ ก็โดยประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าโหลดหลัก30 กิโลวัตต์ขึ้นไประบบแรงดันก็มากกว่า240 โวลต์นะส่วนมากก็จะไปเจอพวก380 โวลต์อะไรพวกนี้720 โวลต์มีนะ UPS ตัวใหญ่ๆพวก3เฟสอะไรพวกนี้ใหญ่ นะในระดับที่สำรองไฟของเซิร์ฟเวอร์นะมีนะเคยเจอนะ ถ้าท่านที่เป็นผู้ขายนะ UPS ก็น่าจะทราบข้อมูลตรงนี้ดีนะว่า UPS ที่ขายเนี่ยแต่ละรุ่นก็มีกำลังวัตต์เท่าไหร่แล้วก็ใช้แบตเตอรี่กี่โวลต์อะไรประมาณนี้นะ โดยประมาณนั้นสวัสดีพี่ธีรชัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับนะทักทายกันเข้ามาแล้วนะ เรื่องของโหลดและการต่อโหลดก็ตามตารางที่ระบุนะ แต่ถ้ามีบางกรณีอย่างเช่นโหลดน้อยแต่ถ้าเดินสายยาวๆนะโหลดน้อยอย่างเช่นหลอดไฟนะยกตัวอย่างก็คือหลอดไฟ รั้วหลอดไฟเสาหลอดไฟที่ติดตามที่ต่างๆนะอาจจะ แบบผมก็คือติดหน้าบ้านนะแล้วก็หลังบ้านแล้วก็เดินรอบบ้านเลยนะมีหลอดอยู่เนี่ยก็คือหลอด DC เนี่ยเดินสายมายาวก็รวมรอบๆบ้านเนี่ยประมาณสัก 20-30 เมตรนะ สวัสดีคุณเดชะธร ถ้าอ่านผิดขออภัยนะสวัสดีครับเข้ามาแล้วนะครับผมนะ ถ้าเป็นกรณีอย่างโหลดน้อยอย่างเช่นหลอดไฟเนี่ยพวกหลอดเนี้ยที่เป็น DC เนี่ย วัตต์มันไม่สูงครับเนี่ยวัตต์มันไม่สูงเป็นหลอดขั้วเกลียวนะแต่ว่าเดินสายยาวนะ ในทางการคำนวณก็คืออย่างเช่นแสงสว่างพัดลมทีวีใช้12โวลต์นะอย่างที่บอกไปแต่ถ้ากรณีที่เราเดินสายยาวนะอันนี้จะเป็นเคส พิเศษขึ้นมานะโหลดน้อยแต่เดินสายยาวก็คืออย่างเช่นพวกหลอดไฟตามรั้วอะไรพวกนี้ที่เคยมีท่านสมาชิกเคยถามนะกันมาว่าจะใช้หลอดไฟ DC จำนวนทั้งหมด10หลอดเดินสายยาวประมาณเกือบ100เมตรนะ แต่ถ้า ใช้หลอดใช้โหลดน้อยก็คือใช้หลอดไฟนะไม่รู้จะพูดอะไรต่อเดี๋ยวขอย้อนอีกทีแต่ว่าเดินสายยาวๆนะเป็นเกือบ100เมตรเลยนะหลอดไฟก็ไม่ใหญ่หรอกนะก็อย่างพวกหลอดอย่างเงี้ย5วัตต์10วัตต์อะไรพวกนี้กินกระแสประมาณ1แอมป์นะ DC นะ แต่ว่าเดินสายยาว เขาจะมีวิธีการทำยังไงเพื่อ ให้หลอดไฟเนี่ยสามารถใช้งานได้นะ ก็จะต้องมาเลือกว่า ทำระบบกี่โวลต์ถ้าเป็น12โวลต์นะจริงอยู่ว่ามันสามารถใช้กับแสงสว่างหลอดไฟได้สบายนะแต่ถ้ามีการเดินสายยาวเมื่อไหร่สายไฟที่ยาวขึ้นนะ มันจะมีความต้านทานที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วความต้านทานเพิ่มขึ้นจะเป็นอุปสรรคในการไหลของกระแสที่ไหลออกไปเนี่ยมันจะไปตกค้างอยู่ในสายเรียกว่าโวลต์แรงดันตกค่อมอยู่ในสายแรงดันที่ออกไปปลายสายด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะที่เราเดินสายยาวๆเนี่ยมันจะมีแรงดันที่ตกลงไปอย่างเช่นต้นทางอยู่ที่ประมาณ13โวลต์14โวลต์ แต่ว่าปลายสายเนี่ยอาจจะวัดอยู่เหลือประมาณ8โวลต์9โวลต์นะไม่ถึง10โวลต์ก็มีนะเพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่เป็นโหลดน้อยๆแต่ว่าเราเดินสายยาวๆอาจจะต้องพิจารณาเลือกที่เป็นระบบไฮโวลต์ขึ้นมาอย่างเช่นทำเป็น24โวลต์ก็ได้ ใช้กับแสงสว่างแล้วก็เลือกโหลดที่เป็นหลอดไฟนะหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ DC ที่สามารถรับแรงดันได้เป็นช่วงกว้างรับตั้งแต่10ถึง80โวลต์ นะครับก็มีขายอันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการในการทำ ระบบนะ แสงสว่างที่เราจะต้องเดินสายยาวๆนะหลอดไฟติดหลายๆจุดนะโดยประมาณนี้นะครับ พี่เดชธรถามมาว่าใช้สายแบบไหนเดินระบบแสงสว่างครับสายที่เป็นระบบแสงสว่างก็ถ้าเป็นนอกอาคารสาย VCT ก็ได้ครับ สาย VCT เนี่ยกลมๆได้ไม่มีปัญหานะ แล้วก็เลือกเบอร์สายไฟที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่น 2.5 อะไรประมาณนี้นะ หลอดไฟน้อยๆเนี่ย 1.5 ก็เหลือกินแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมกำลังจะอธิบายก็คืออย่างเช่นอาจจะขยับเป็น 24 โวลต์นะ อาจจะขยับเป็น 24 โวลต์ต้นทางเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปนิดนึงแล้วเราก็เลือกหลอดไฟที่รับแรงดันได้เป็นช่วงกว้างอย่างเช่น10ถึง60 โวลต์10ถึง80 โวลต์นะเพราะแรงดันที่ รับได้เนี่ยมันมีช่วงกว้างขึ้นนะไม่ว่าแรงดันจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงแต่ว่ายังอยู่ในช่วง เลนส์หรือว่าอยู่ในช่วง ที่สามารถทำงานได้เนี่ยอยู่ในช่วงจังหวะที่สามารถทำงานได้อย่างเช่น10ถึง60 โวลต์นะ10ถึง60 โวลต์หมายความว่าปลายสายแรงดันตกเหลือประมาณ11 โวลต์ก็ยังสามารถทำให้หลอดไฟนั้นสว่างได้นะโดยที่ไม่มีการสูญเสียนะ กำลังงานสักเท่าไหร่แล้วก็ค่าความสว่างก็ถือว่าใกล้เคียงกันทุกหลอดอันนี้คือเป็นเคส ศึกษานะในกรณีที่ ทำนะอย่างเช่นระบบแสงสว่างเนี่ยโหลดน้อยแต่เราเดินสายยาวอาจจะต้องพิจารณาเลือกที่เป็นโวลต์สูงขึ้นหรือว่าไฮโวลต์ขึ้นมานะจาก12เป็น24เป็น48ก็ว่าไปนะ48ได้ยิ่งดีนะยิ่งโวลต์สูงยิ่งดีเดินสายยาวก็แรงดันก็จะไม่ตกมากนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ใช้วิธีการนะ แบบนี้ได้นะ โอเคนะถ้าเป็นโหลดกระชากไฟอย่างเช่นพวกมอเตอร์ต่างๆปั๊มน้ำนะเครื่องซักผ้านะเครื่องซักผ้าก็จะมีมอเตอร์ในการหมุนปั่นนะ หมุนไปหมุนมานะก็คือกระชากตลอดนะช่วงที่หมุนก็เริ่มต้นทำงานเนี่ยมันจะ กินกระแสอยู่ช่วงนั้นเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโหลดกระชากไฟเนี่ยตัด 12 โวลต์ทิ้งเลยนะอาจจะมาเริ่มที่ 24 โวลต์นะ24 โวลต์เราก็ทำได้ตั้งแต่ตู้เย็นหุงข้าวนะเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้นะอย่างที่บอกไปนะโดยประมาณนั้น 48 โวลต์ก็ดีนะ 72 โวลต์ได้แบบนี้ก็ยิ่งดีนะแต่ก็เปลืองแบตหน่อยนะประมาณนี้นะ กระแสต้นทางก็จะไม่เยอะเกินไปนะ โหลดต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องอันนี้จะเป็นคำที่ผมคิดขึ้นมาเองนะบัญญัติขึ้นมาเองในตำราผมก็มีสอนไว้นะคำว่าโหลดต่อเนื่องคืออะไรโหลดไม่ต่อเนื่องคืออะไรโหลดต่อเนื่องก็คือโหลดที่ใช้ พลังงานอย่างต่อเนื่องไม่ว่าพลังงานจะคงที่หรือไม่คงที่ก็ตามแต่จะมีการบริโภค พลังงานตลอดอย่างเช่นตู้เย็น ตู้เย็นก็เป็นโหลดต่อเนื่องนะกล้องวงจรปิด เสียบตลอดถูกไหมครับ นี่แหละคือโหลดต่อเนื่องนะเห็นพวกนี้นะกินไฟน้อยๆนะแต่ว่ากิน24ชั่วโมงนะ ก็ต้องมาคำนวณเลือกนะระบบแรงดันไฟเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับสวัสดีคุณลิเธียมพี่จิรวัตรด้วยนะครับผมนะ รอแบตของท่านอยู่นะ กำลังมา <laughs> สั่งไปแล้วนะสั่งมาอีก ชุดหนึ่งนะชุดนี้เลยนะขอพูดถึงนิดนึงเพราะว่าผมจะทำการโอนย้ายชุดนี้ ทั้งหมด ชุดนี้เป็น24นะผมจะทำการโอนย้ายแล้วเอาแบตที่สั่งมาอีกชุดหนึ่งเอามาทำเป็นแก๊งนี้แก๊ง48นะแก๊ง48ใช้งานร่วมกับ ระบบ48เดิมนะเนื่องจากว่า แบตเตอรี่เจลพลาดไปอีก2ลูกแล้ว <laughs> ก็โดยประมาณนี้นะสวัสดีคุณนิวัฒน์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วนะรอแบตพี่ลิเธียมอยู่นะพี่จิรวัฒน์อยู่นะ อ่ะพี่สุริยาถามมาว่าแผง330กับแผง380ต่อพ่วงเข้ากันด้วยได้ไหมครับ ต่างกันไม่เยอะขนานได้ครับแต่ถ้าอนุกรมเสียกำลังงานนิดหน่อย นะเราดูแอมนะหลังแผง แล้วก็ดูโวลต์หลังแผงมันไม่น่าจะต่างกันเยอะครับแต่ถ้า330กับ400กว่า โวลต์อาจจะต่างกันเยอะนะตรงนั้นก็อาจจะไม่ควรนะแต่ถ้า330กับ380ผมว่ามันไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ก็ขนานได้ครับอนุกรมก็ได้อยู่นะกระแสยังไม่ต่างกันมากอาจจะประมาณ8แอมป์9แอมป์นะ8ถึง10แอมป์ประมาณนี้หายไปนิดหน่อยรับได้นะ ประมาณนี้นะตอบคำถามให้เรียบร้อยเลยสำหรับพี่สุริยานะถามมากันนะโอเคนะ ก็ โหลดต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนะเรามาต่อกันเลย ไม่ต่อเนื่องก็คือโหลดที่เราจะเปิดใช้ตอนไหนก็ได้เช่นหลอดไฟทีวีพัดลมเครื่องซักผ้าอุปกรณ์ที่เราเปิดใช้งาน ได้นะเลือกช่วงเวลาทำงานได้นะแต่ถ้าโหลดต่อเนื่องก็คือกินตลอดนะอย่างเช่นตู้เย็นกล้องวงจรปิดอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ควบคุมอะไรพวกนี้ นะเราก็ต้องพิจารณาในการเลือกระบบนะ ถ้าเป็นกล้องวงจรปิดนะจริงอยู่ว่าตัวกล้องเนี่ยมันใช้ไฟจากที่ชาร์จนะถูกไหมครับที่ชาร์จมือถือเนี่ยมันกินไม่เยอะหรอก แต่ว่าเราควรจะใช้ระบบแรงดันสูงเนื่องจากว่ากล้องติดอยู่หลายจุดนะแต่ละจุดก็อาจจะห่างกันเป็นหลายสิบเมตรหลายร้อยเมตรก็มีนะเพราะฉะนั้นแล้วระบบแรงดันสูงจึงตอบโจทย์มากกว่าระบบแรงดันต่ำโดยประมาณนี้นะครับผมทำนองเดียวกับโหลดน้อยแต่เดินสายยาวเหมือนกับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะก็คือเรื่องของการทำแสงสว่างนะรอบบ้านนะไฟรั้วไฟหน้าบ้านไฟหลังบ้านพวกนี้ที่เราจะต้องเดินสายยาวๆนะสวัสดีพี่ชุมพลยอดสะเทินด้วยนะครับผมนะฟังด้วยคนครับมาเกือบท้ายๆแล้วเพราะว่าผมสอนเกือบหมดละเนี่ยเหลือข้อสุดท้ายละ โอเคนะแต่ถ้าโหลดไม่ต่อเนื่องเราก็คำนวณจาก ตารางนี้ได้เลยนะก็คือใช้กี่วัตต์เราก็เลือกระบบแรงดันกี่โวลต์ก็เลือกให้เหมาะสมกับโหลดที่เราใช้นะโดยประมาณนั้น แต่ถ้าโหลดกระชากไฟนะเมื่อกี้ลืมนะเราก็ดูตารางเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยับ ระบบขึ้นมาอีกสัก step หนึ่งนะอย่างเช่นเครื่องซักผ้าเนี่ยถ้า run บน 48 โวลต์ได้เนี่ยดีนะ 24 โวลต์ได้ก็ยังโอเคนะ 48 โวลต์ก็ได้ 72 โวลต์แบบนี้ก็ได้ <laughs> พูดถึง 72 โวลต์อีกแล้วเดี๋ยวจะต่อนะวันนี้พร้อมแล้วเพราะว่าเมื่อวานก่อนกับเมื่อวานเนี่ยสังคายนาระบบสังคายนาพื้นที่5 สอไปแล้วนะแล้วก็ตรวจเช็คระบบเจอแบตเตอรี่เดี้ยงอีก2ลูก สวยๆเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะดึงโหลดแล้วตกนะก็เลยคัดออกมายังพอใช้ได้นะแต่ว่า พอดึงโหลดแล้วมันร่วงเยอะหน่อยนะก็ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเราต่อ cross link แล้วด้วยนะ <laughs> โอเคพอดีจะแทนด้วยลิเธียมนะ เนี่ยลิเธียมอาจจะมึนหัวนิดนึงวนไปวนมาเพราะว่าลิเธียมเซตเนี้ยเข้าไปแล้วนะกำลังจะเอาชุดนี้แล้วก็สั่งมาเพิ่มอีกนะแล้วก็จะเอามา balance ก่อนนะ balance สักอาทิตย์หนึ่งนะทำให้เรียบร้อยเลยนะค่อยๆทำช่วงนี้แดดเริ่มมานะอากาศเริ่มหนาวเย็นนะหลายท่านก็เริ่มรู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นๆนะตอนเช้าๆเริ่มรู้สึกว่ามีลมหนาวพัดผ่านแล้วก็เริ่มจะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะเริ่มรู้สึกเย็นนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาก็ฝากดูแลนะสุขภาพกันทุกคนนะเราอยู่กับโควิดมาเป็น3ปีแล้วนะเราอย่าให้เป็นหวัดเป็นไข้อย่าให้เป็นอาการป่วยขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวจะยุ่งนะงานก็จะไม่เดินนะประมาณนี้ นะโอเคข้อสุดท้ายพอดีครับ ผมก็จะอธิบายอีกนิดนึง โวลต์สูงมันกินกระแสน้อยกว่าใช่ครับถูกต้องเพราะอะไรนี่เลยเหมือนเดิมนะท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ดูตามนะเพราะว่าสูตรนี้สำคัญนะ P เท่ากับ V คูณ I เหมือนเดิมนะยิ่งโวลต์สูงกระแสมันต่ำนะเราได้กำลังงาน นะสูงถูกไหมครับโวลต์สูงนะโดยประมาณนี้นะ ก็จบนะเรื่องของการอธิบายเรื่องของระบบแรงดันไฟนะผมนะต้องเอามาแทรกนิดนึงเพราะว่า2 EP ก่อนนะ 2-3 EP ก่อนสอนคำนวณไปแล้วนะเรื่องของการออกแบบระบบ off grid นะโดยทำ โจทย์ข้อเดียวกันแล้วก็ออกแบบเป็น2ลักษณะคือเราคำนวณจากโหลดไปหาแบตเตอรี่ นะเราคำนวณจาก ถ้าเป็น DC ล้วนเราก็คำนวณโหลดได้เลยนะใช้เท่าไหร่ก็แบตเตอรี่เท่านั้นแล้วก็คำนวณที่เป็น AC นะ แปลงขึ้นมาใช้ AC โหลดเหมือนเดิมแต่ว่า สมมุติให้เป็นโหลด AC นะกินกำลังวัตต์เท่ากันนะ แล้วก็คำนวณอยู่2แบบก็คือคำนวณจาก AC ตรงๆนะครั้งสุดท้ายล่าสุดที่ปิดไลฟ์ไปนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือคำนวณจากกระแสของโหลดไปหาอินเวอร์เตอร์นะประมาณนั้นนะครับผมนะสวัสดีที่พิสิทธิ์ด้วยนะครับผมติดตามอยู่ครับขอบคุณความรู้โอเคครับผมนะวันนี้ก็จบแล้วนะอธิบายมาค่อนข้างนานนะปกติสอนอยู่ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะตอนนี้น่าจะเกินแล้วล่ะนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะก็ฝากติดตามช่อง YouTube Channel วิชาโซลาร์เซลล์นะครับผมก็เข้าไปติดตามดูคลิปย้อนหลังได้ทุก EP นะครับผมก็จะเอาไปลงไว้นะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมนะในนามผู้บรรยายวิชาโซลาร์เซลล์ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ